สวัสดีครับ ผมบ่าวหน่องครับ มื้อนี้มาพบพ้อกับบ่าวหน่องอีกคือเก่าครับผม มื้อนี้บ่าวหน่องเห็น และบ่าวหน่องได้คุยกับพี่สาวคนหนึ่ง แต่ว่าเพิ่นอยู่เมืองนอกครับ เพิ่นอยู่เมืองนอก เพิ่นบอกว่าเพิ่นถืกเลข 504 เต็มเต็ม ตรงตรงๆ ตอนแรกบ่าวหน่องก็ยังบ่ทันเชื่อเพิ่นเด้ เพิ่นเอาให้เบิ่ง บ่าวหน่องจั่งเชื่อ และเพิ่นบอกว่า หลวงปู่สวงให้โชคเพิ่น หลวงปู่สวงให้โชคเพิ่น เพิ่นว่าเพิ่นเบิ่งบ่าวหน่องมานี่จะปีหนึ่งแหละ แต่เพิ่งมีไลน์บ่าวหน่อง เพิ่นว่า เพิ่งได้คุยกับบ่าวหน่อง นี่คือครั้งแรก เพิ่นว่า บ่าวหน่องก็เลยว่า พี่เฮ็ดจั่งใดพี่จั่งถืกเลขสามตัวตรง บอกบ่าวหน่องแหน่ เพิ่นเลยส่งรูปว่าวหลวงปู่มาให้เบิ่ง เพิ่นบอกว่า เพิ่นมาเมืองไทย เพิ่นได้ไปไหว้ปู่สวงอยู่บ้านขะยุงครับ แล้วเพิ่นก็บูชาว่าวหลวงปู่ บ่าวหน่องเห็นรูปว่าวแล้ว บ่าวหน่องขนลุกเลย เพราะว่าหยัง มันมีเลข 504 ตรงๆ เพิ่นบอกว่า พี่นำเลขตัวนี้มาหลายงวดแฮง เพิ่นว่า พี่นำเลขตัวนี้มาหลายงวดมาก พี่นำเลขมาตั้งแต่เดือนมกรา พี่ซื้อ 504 มกรา เดือนมกรานะ ซื้อ 504 สองงวด งวดนั้นลาวว่าลาวซื้อเฉพาะ 504 นี่ ตัวนี้เกือบหมื่น ตัวเดียว ลาวก็เลยว่า ปะ คือสิบ่ออกดอก เดือนกุมภา มีนา เมษา บ่ออกอีหลีครับ บ่ออกอีหลี เพราะบัดนี้มาเดือนวังหัน งวดวังหัน เพิ่นฝัน เพิ่นฝัน เพิ่นจั่งได้ซื้อ 504 อันนี้คือมาเว้าสู่ฟัง แล้วเพิ่นบอกว่า เลขในว่าวบ่ได้มีแค่ 504 เด้บ่าวหน่อง บ่าวหน่องเบิ่งดีๆ เด้อ มันมีเลขหลายกว่านั้น แล้วมื้อหลังเลขออก พี่ฝันอีก เพิ่นว่า ฝันว่าหลวงปู่สวงเอาว่าวให้อีก เพิ่นว่า แต่ว่าลักษณะว่าวก็คือว่าวอันนี้ล่ะ เพิ่นว่า ให้กับมือเลย ปู่ลาวบ่เว้าหยัง ปู่ลาวบ่เว้าหยัง ปู่ลาวเอาว่าวให้ ยื่นให้กับมือเลย พี่ก็เลยว่า หรือว่าเลขมันสิมาในว่าวลำนี้อีกหรือเปล่า เพิ่นว่าเด้ เพิ่นคิดในใจ หรือเลขสิมาในว่าวลำนี้อีกหรือเปล่า บัดนี้บ่าวหน่องก็เลยถาม พี่ฝันเห็นปู่อยู่ไส ปู่นั่งอยู่กระท่อมบ้านขะยูง หม่องที่พี่ไปเอาว่าวมานี่ล่ะ เพิ่นว่า บ่าวหน่องก็เลยว่า ห่วย บ่เห็นว่าว เอ๊ะ ขนลุกว่าซั่น อีหลีบ่พี่ แม่น แล้วตอนนี้พี่อยู่ไส พี่อยู่เมืองนอก แต่ว่าพี่เอาว่าวมานำเด้ พี่เอาว่าวมาไว้อยู่เมืองนอกนำ เพราะว่าพี่กลับบ้านตอนปีใหม่ แล้วพี่ก็ไปวัดขะยูง แล้วพี่ก็ไปบูชาว่าวมา แล้วพี่ก็เอามาเมืองนอกนำ เพิ่นว่าจั่งซี้นะ พี่ได้รับโชคกับปู่มาค่อนข้างจะบ่อย แต่ว่าพี่คิดจั่งใด พี่เซาซื้อเลข 504 แล้วพี่มาซื้องวดนี้ เพิ่นว่า คันบ่ซื้อก็บ่ได้ เพราะว่าพี่ฝัน เพิ่นว่า ฝันคืนแรกก่อนสิถืก 504 ก็ฝันเห็นว่าวลำนี้ หลังจากเลขออก 504 แล้ว พี่ก็มาฝันเห็นเลข เห็นว่าวลำนี้อีก แต่ว่าตอนฝันรอบแรกเห็น 504 นั่น เห็นว่าวห้อยอยู่ แต่ว่าเหมือนมีลมพัด ว่าวก็ปลิวลอยละล่อง เพิ่นว่า แต่ว่ามาฝันรอบนี้หลังเลขออก ฝันว่าปู่ยื่นว่าวให้ พี่ก็เลยมานั่งแกะเลข เพิ่นว่า พี่เลยมานั่งแกะเลขว่า ป้า เลขสิเป็นตัวใด เดี๋ยวบ่าวหน่องสิขึ้นรูปว่าวให้เบิ่ง แล้วมาแกะเลขนำกันว่า เลขว่าวลำนั้นมีเลขหยังแหน่ แล้วก็ 504 มีจริงๆ มีตรงๆ 4004 5005 มีตรงๆ บัดนี้บ่าวหน่องก็เลยมานั่งแกะรูปว่าว เลขในรูปว่าว เพิ่นบอกว่าเบิ่งดีๆ เด้อ เพิ่นแกะมาให้เด้อ เพิ่นบอกว่าเบิ่งด้านหัวว่าวดีๆ เด้อ เพิ่นว่า มีเลข 853 853 แล้วก็ด้านบนมี 142 เพราะว่าออกไปแล้ว 42 พี่ก็ได้งวดนี้คือกัน 42 ดูดีๆ เด้อ เพิ่นว่าดูดีๆ ดูดีๆ แวบๆ จะเห็นเลข 299 299 กับ 399 ถ้าดูดีๆ นะ ดูดีๆ เล็งดีๆ เพิ่นว่าเล็งให้ดีๆ อันนี้คือเลขที่พี่นาเดียเพิ่นบอกมาครับ เพิ่นบอกมา ดูดีๆ นะครับ เพิ่นว่า ดูดีๆ นะบ่าวหน่อง เพิ่นว่า เห็นบ่ เห็นเลข 504 บ่ 504 เต็มๆ ตรงๆ แต่ว่ามันบ่แม่นมีแต่ 504 เด้ มันมี 402 ด้วย มี 402 ด้วย ดูดีๆ ครับ เห็นบ่ พี่นาเดียเพิ่นบอกมานะครับ 853 142 399 กับ 299 ที่เพิ่นให้เลขมาต่องวด งวดวันที่ 1 กรกฎาคม 67 ฝันว่าหลวงปู่สวงให้ว่าว ก็ว่าวลำเดียวนี่แหละที่เพิ่นมี งวดวันก็ถืก 42 เพิ่นนะ ถืก 42 เพิ่นว่าตั้งแต่ได้ว่าวมาบูชานี่ ถืกเลขดีแฮงแล้ววะ แต่ว่าที่พีคที่สุดก็คือ ถืกตรงๆ 504 ตรงๆ 504 งวดก่อนก็ถืก 42 เพราะว่า แม่นคำเพิ่นครับ เพราะว่าเลขมันก็มีอีหลี เลขมีให้เห็นอีหลี เอา ผู้ใดเห็นเป็นตัวใดนอกเหนือจากนี้ คอมเมนต์ครับ ฝันดีมีโชค ขนาดเพิ่นอยู่เมืองนอกเมืองนา เพิ่นยังฝันเห็นหลวงปู่ ก็คิดเบิ่งแต่สิส่ำใดคนเฮา แม่นบ่ นี่แหละเขาเอิ้นว่าความศรัทธา เพิ่นได้สามีเป็นฝรั่ง สามีก็ห้อยเหรียญหลวงปู่สวงคือกัน ขนาดเพิ่นเป็นคนต่างชาติ เพิ่นก็ยังนับถือหลวงปู่สวง เพิ่นว่านับถือแฮง นับถือแบบสุดหัวใจเลยว่าซั่น ลาวว่ามีอยู่มีกินได้ก็เพราะหลวงปู่สวง อันนี้คือความเชื่อนะ อันนี้คือความเชื่อ มันก็จะไม่ได้เป็นทุกคน บางคนก็เห็นผลเร็ว บางคนก็เห็นผลช้า บางคนก็ใช้ระยะเวลาในการเห็นผลก็ค่อนข้างจะยาวนาน บางคนก็เห็นปึ๊บปั๊บ แล้วแต่โชค แล้วแต่ดวง แล้วแต่วาสนาของแต่ละคนครับ บางคนก็ถาม แล้วบ่าวหน่องล่ะ เป็นบ่ เป็นครับ แต่ว่าบ่าวหน่องบ่ได้รวยเงิน แต่ว่าบ่าวหน่องมีหน้าที่การงาน เฮ็ดคลิปให้คนเบิ่ง คนก็เข้ามาเบิ่ง บ่าวหน่องส่วนมากของานกับปู่ เรื่องขอเงินก็ขออยู่ บางเทื่อปู่ก็ให้ บางเทื่อปู่ก็บ่ให้ ปู่ให้แหน่บ่ให้แหน่ เพราะว่าหยัง ปู่ฝึกความอดทนของบ่าวหน่องครับ ว่าบ่าวหน่องศรัทธาในโตปู่จริงบ่ ศรัทธาจริงไหม หรือศรัทธาแค่หวังผลประโยชน์ ปู่ลองใจบ่าวหน่องแบบนี้ครับ และก็ลองใจบ่าวหน่องมาตลอด จั่งใดก็ขอให้ทุกคนจงโชคดี งวดวันที่ 1 กรกฎาคม 67 กับเลขพี่นาเดีย สวัสดีครับ